สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำถึงวิธีการแอดบัตรเครดิตลงไปในบัญชี PayPal นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็คือเมื่อเราล็อกอินเข้ามาในบัญชี PayPal แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าบัญชีของเราเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราไม่ชอบนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยแล้วเราก็ไปกันที่โปรไฟล์แล้วก็ไปที่เพิ่มแก้ไข บัตรเครดิตเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วตรงนี้นะครับก็จะให้เรากรอกข้อมูลบัตรเครดิตนะครับถ้าเราใช้ k web shopping card ของธนาคารกสิกรนะครับ ตรงนี้นะครับประเภทบัตรก็ให้เลือกเป็น Visa ถ้าใช้บัตร BeFirst ก็เลือกเป็น Visa เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาข้อมูลบัตรเครดิตของเรานะครับใส่ลงไป ตรงนี้เป็นวันที่หมดอายุนะครับของบัตร แล้วก็ช่องสุดท้ายตรงนี้จะเป็นเลข ซี วี วี สามหลักนะครับหลังบัตร นะครับก็นำมากรอกให้ถูกต้อง และที่อยู่นะครับก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ แล้วก็สามารถคลิกเพิ่มบัตรไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมาที่หน้าตาราง ที่เราแอดบัตรเครดิตไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ จะมี ลิงก์นะครับที่เขียนว่าเชื่อมโยงและยืนยันบัตรของฉันนะครับ ตรงนี้ก็คือว่าจะมีทั้งหมดสองขั้นตอนก็คือทั้งเชื่อมโยงและก็ยืนยันนะครับ ต้องทำให้ครบทั้งสองขั้นตอน ก่อนอื่นนะครับก็คลิกที่ตรงลิงก์นี้เลยนะครับเชื่อมโยงและยืนยันบัตรของฉัน ขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการเชื่อมโยงนะครับ ก็ทาง PayPal ก็จะหักเงิน หนึ่งจุดเก้าห้า เหรียญนะครับ ในบัญชีของเรานะครับ เราก็คลิกที่ตรงบันทึกและดำเนินการต่อได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว หนึ่งจุดเก้าห้า เหรียญเนี่ยก็เราก็จะได้คืนหลังจากที่เรายืนยันแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะบอกว่า เรา ทาง PayPal ได้ทำการหักเงิน หนึ่งจุดเก้าห้า เหรียญของเราไปแล้วนะครับ และให้เราตรวจสอบในใบแจ้งยอดนะครับในอีก สองถึงสาม วัน ถ้าเป็นธนาคารกสิกรนะครับเขาก็จะส่งอีเมลมาแจ้งเรานะครับว่า หมายเลขสี่หลัก ดิจิตอลสี่หลักนั้นคืออะไรนะครับในการเอามายืนยัน ส่วนถ้าเป็นบัตรเครดิตนะครับก็จะต้องดูใน statement ของธนาคารตอนปลายเดือนหรือว่าเราสามารถโทรถามธนาคารที่เราเป็นที่เป็นเจ้าของบัตรได้นะครับ จากนั้นก็ไปดูกันที่หน้าบัญชีของฉันนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ ตรงการแจ้งนะครับ จะมีคำว่ายืนยันบัตรเครดิตนะครับ ซึ่งเมื่อขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เชื่อมโยงนะครับ ตรงการแจ้งจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเชื่อมโยงและยืนยันบัตรนะครับ ดังนั้นตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะสามารถตรวจสอบได้ว่าเราทำถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ ก็ต้องทำการเชื่อมโยงซะก่อนนะครับ ทีนี้การยืนยันเนี่ยก็จะต้องรอ สองถึงสาม วันนะครับ ซึ่งในขณะที่รอตรงนี้เราก็ ล็อกเอาท์ออกจากระบบไปก่อนได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาตรวจสอบกันที่อีเมลของเรานะครับ ก็จะได้รับอีเมลจาก PayPal นะครับ ว่าเราได้เพิ่มบัตรเครดิตของเราเข้าไปแล้วนะครับ ลองคลิกดู นี่นะครับ ก็จะเป็น อีเมลนะครับ ที่เราได้รับจาก PayPal ว่าได้เพิ่มเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมลอีกฉบับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการ บอกขั้นตอนการยืนยันบัตรให้เราทราบ นะครับ เขาก็จะบอกมาว่าวิธีการยืนยันนั้นทำยังไงนะครับ ก็คือให้ตรวจสอบยอดนะครับ จาก statement ก็จะมีรหัสสี่ตัวส่งมาให้นะครับ แล้วให้เราทำการ ล็อกอินเข้าใน PayPal แล้วก็ไปยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เราจะต้องรอตัวเลขนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าหลังจากที่ได้เลขดิจิตอลสี่หลักมาแล้วนะครับ เราจะทำการยืนยันได้ยังไงนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงในเรื่องของการนำเลขดิจิตอลสี่หลักมายืนยันใน PayPal นะครับ ซึ่งผมเห็นว่าหลายคนนะครับที่ใช้ K cyber banking นะครับของกสิกร แต่ว่าไม่ได้รับอีเมลยืนยันกลับมาจากทางธนาคารนะครับ ก็อยากจะให้ลองไปเช็คดูนะครับว่า ลองตรวจสอบดูครับว่า คุณใช้อีเมลทั้งหมดกี่อีเมลนะครับ เพราะว่า อีเมลที่เราผูกไว้กับบัญชีกสิกรนะครับ อาจจะเป็นอีเมลแรกนะครับ แต่อีเมลที่คุณใช้ในการสมัคร PayPal อาจจะเป็นอีกอีเมลหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยคือการ สมัคร PayPal แล้วก็ยืนยันการสมัครกับ PayPal ใช่ไหมครับ เวลายืนยันการสมัครเนี่ย PayPal จะส่งอีเมลมาที่เมลที่เราใช้ในการสมัคร PayPal ทีนี้ขั้นตอนที่สองเนี่ยในการเชื่อมโยงนะครับ ก็ PayPal ก็จะส่งมาที่อีเมลที่ใช้ในการสมัคร PayPal อีกเหมือนกัน แต่ว่าในขั้นตอนที่สามนะครับ ที่ตัวเลขดิจิตอลสี่หลักเนี่ยมันจะถูกส่งมาจากธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าธนาคารคุณไม่ได้ใช้อีเมลสองนะครับ ธนาคารคุณใช้อีเมลหนึ่ง ธนาคารเขาก็จะส่งมาที่อีเมลหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีนะครับ ว่าคุณใช้อีเมลตัวไหนกันแน่นะครับ ในการผูกบัญชีไว้กับกสิกรนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าอีเมลที่ได้รับนั้นนะครับ จะสังเกตว่าจะขึ้นต้นว่านี่นะครับ notification นะครับ good service purchase using K web shopping card จะมาอย่างนี้นะครับจากธนาคารกสิกร นะครับวันที่หกนะครับหกธันวา ซึ่งจริงๆแล้วก็แค่สองวันเองมาตอนตีสี่นะครับคือตอนที่ ผมเชื่อมโยงบัตรเนี่ยเป็นวันที่สี่ธันวานะครับพอวันที่หกผมก็ได้รับอีเมลตัวนี้มาแล้วนะครับซึ่งตัวเลขดิจิตอลสี่หลักอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับชื่อร้านค้านะครับหนึ่งสองศูนย์เก้าตรงนี้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเลขที่ใส่ครั้งเดียวในการ verify เท่านั้นเองหนึ่งสองศูนย์เก้า PayPal ตรงนี้นะครับ ก็เอาตัวเลขหนึ่งสองศูนย์เก้าตรงนี้ไป verify ได้เลยหรือเราจะสามารถดูอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเป็นธนาคารกสิกรเราก็เข้ามาที่ K Cyber Banking นะครับ ดูตรง K Web Shopping Card ตรงนี้นะครับแล้วก็ ดูที่ ดูรายการซื้อสินค้านะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเลือกบัตรของเรานะครับ ที่ ใบที่เราทำการผูกไว้กับ PayPal นะครับ เลือกเดือนปัจจุบัน หรือว่าเลือกวันที่ให้ตรงนะครับ เห็นไหมครับก็จะเห็นตัวเลขตรงนี้เหมือนกันนะครับ หนึ่งสองศูนย์เก้านะครับ แล้วก็ตัวเลขตรงนี้ ไป verify ได้เลยนะครับ วิธี verify ก็ไม่ยากครับ เข้ามานะครับล็อกอินเข้ามาใน PayPal แล้วก็คลิกที่ตรงยืนยันบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตของฉันตรงนี้ได้เลย นะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็ใส่ตัวเลขไปเลยครับหนึ่งสองศูนย์เก้า ตรงนี้นะครับแต่ละคนตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าอย่า copy เลขตัวนี้ของผมไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ตัวเลขผิด สามครั้งอาจจะถูก limit access ได้เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับว่าเป็นตัวเลขที่ ธนาคารส่งมาให้จริงๆนะครับ จากนั้นก็คลิก ส่ง เสร็จแล้วครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าคุณป้อนรหัส PayPal ซึ่งเป็นตัวเลขสี่หลักสำเร็จแล้วนะครับค่าบริการ หนึ่งจุดเก้าห้า เหรียญ จากบัตรของคุณจะถูกโอนคืนไปยัง PayPal ของคุณเงินคืนส่วนนี้จะใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ ตอนนี้เนี่ย ในบัญชีของผมมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรียญเดี๋ยวถ้ามันเข้ามาก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้าหก เหรียญ เท่านี้เองการแอดบัตรเครดิตลงไปใน PayPal นะครับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสามารถใช้งานได้เต็มที่เลยครับ